ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผม
Happy birthday to you เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณ มากพลเป่าเลย
Happy birthday เฮ้ย
มันดับก่อนด้วยดับก่อนเป่าด้วยแอบแอบเป่าแอบเป่าเองปะเนี่ยเออดูวันนี้ไม่ใช่วันเกิดพี่มันอีกหลายเดือนเลยทำเอามาทำไม
เอา พี่โจ ครับ อันนี้คือเค้กของน้องๆทางบ้านครับพี่โจ ขอให้มีความสุขตลอดปี สนุกกับศิลปะตลอดไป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 
เดี๋ยวทำเสียงเอ็กโคเองด้วยน้องๆคนไหนที่เกิดวันนี้ก็ดีใจเลยแหละอยู่หน้าจอก็แบบเฮ้ยเขารู้ได้ยังไงเขารู้ได้ยังไงเขาไม่ได้รู้เขาอวยพร
เฮ้ย อ๋อ ทุกคนช่วงนี้
ให้รวมๆพี่พลมีเค้กแล้ว
ครับ อ่า
พี่โจก็ต้องมีบ้างชิ้นงานนี้เดี๋ยวจะทำเค้กเหมือนกันเลย
เค้กเค้กอะไรครับพี่โจ
อ่า เค้กน่ากินเค้กน่ารัก
ไปไปพบกันเลยครับ
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว
น้องๆครับนอกจากเค้กแล้วเนี่ยพี่พลยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ชอบกินมากเลยนั่นก็คือแพนเค้กครับแพนเค้กครับเริ่มที่เนยที่วางอยู่ข้างบนก่อนครับนี่เนยก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ต่อมาเป็นชั้นแพนเค้กจะเป็นวงรีครับ แล้วก็ลาก ข้างล่างครับเป็นความหนาพี่พลจะทำทั้งหมดห้าชั้น พอเราเพิ่มชั้นให้แพนเค้กเนี่ยดูน่ากินขึ้นมาเยอะเลยนะครับพี่พลขอราดเป็นซอสคาราเมลแล้วกันครับพี่พลก็จะเติมลงไปเลยให้เหมือนซอสเนี่ยกำลัง ไหลออกมาจากแพนเค้กแบบนี้เลยครับโอ้โห พอเติมแล้วนะครับยิ่งดูน่ากินเข้าไปอีกพอดีพี่พลราดเยอะไปหน่อยมันก็เลยไหลมาด้านข้างแบบนี้ แล้วก็วาดนานเกินครับน้องๆนี่เลยเนยละลายอืดอย่างนี้เลยครับตกแต่งให้มีความน่ากินมากยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วแพนเค้กห้าชั้นเหรอพี่พลเราสามารถลงสีให้เป็นซอสต่างๆหรือถ้าน้องๆอยากจะเพิ่มท็อปปิ้งอย่างอื่นไว้กินคู่กันไม่ว่าจะเป็นไอศครีมวิปครีมหรือว่า อาจจะเป็นผลไม้ต่างๆครับกล้วยอะไรก็ได้ลองเติมเข้าไปได้เลยนะครับ เติมเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามส่งมาให้พี่พลดูด้วยนะถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดภาพนี้ก็ดาวน์โหลดได้ที่แฟนเพจ Facebook ของรายการสอนศิลป์เลยครับต่อไปได้เวลาไปดูแล้วครับว่าพี่โจจะทำเค้กจากทรายสียังไงอ่าตื่นเต้นมากไปลุยกันเลยครับ
ไอเดียสอนศิลป์ มาเตรียมเค้กกันดีกว่านะครับผมนี่เลยเฟรมผ้าใบนะครับอันเล็กๆวาดรูปเค้กลงไปเลยนะวาด วงรี ลาย น้ำตาลหรือครีมหยดๆลงมา วาดแนวก้อนเค้กลงมานะครับ เชอรี่ข้างบน ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะระบายสีทับ วาดก้อนเค้กประมาณนี้สีที่เราจะ ระบายลงไป นะครับเราจะใช้เป็น ทรายสี ทรายสีเป็นแบบนี้มันเป็นหลายๆสีอ่ะคือนี่เป็นทรายสีเหลือใช้ครับเราใช้ทำงานอื่นๆมาแล้วแล้วมันเป็นแบบหกเลอะข้างๆเป็นผงๆแล้วเราก็มากวาดรวมๆเก็บมาแต่เราจะใช้วิธีการผสมสี อัตราส่วนก็ทรายหนึ่งส่วนสีหนึ่งส่วนเลย คนให้เข้ากัน สีที่ได้มันจะมีความลักษณะคล้ายๆกับงานปูนน่ะ เค้กสีขาวแล้วกันนะเวลาใส่ปุ๊บมันจะมีความนูน เกลี่ยให้มัน เรียบนิดนึง ใครอยากจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับกับการตัดเส้นตอนหลัง ตรงไหนที่มันเกินก็ อาจจะ เอาออกหน่อย ต่อไปนะครับตัวเค้กก็จะใช้เป็นสีชมพู สีชมพูนี่ก็ขาวหนึ่งส่วนแดงหนึ่งส่วน แล้วสีที่ใช้เป็นสีอะคริลิกนะครับ พอพี่โจระบายลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับมันอาจจะยากนิดนึง ให้เรากะกะแล้วก็จำไว้ประมาณนึงก็ได้นะครับว่าเชอร์รี่เราอยู่ตรงไหนความจริงแล้วถ้าหากว่าเราจะเพิ่มเทคนิคเข้าไปอยากให้มันนูนกว่านี้ตอนแรกน้องๆอาจจะลงสี รองพื้นทั้งหมดเลยเป็นสีขาวก็ได้ครีมซอสสีชมพูโปะด้านบนมันก็จะนูนขึ้นมาเป็นอีกเป็นอีกชั้นหนึ่งทำฉากหลังสักหน่อยละกันเป็นสีเหลืองสีฟ้าละกันนะครับ น้ำเงินหนึ่งส่วนขาวหนึ่งส่วน สีฟ้าด้านล่างและเดี๋ยวด้านบนก็เป็น สีเหลืองจะแบ่งเหมือนกับตัดภาพฉากหลังออกเป็นแบบเอียงเอียงเฉียงเฉียงหน่อยต่อไปสีเหลือง ฉากหลังก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายมีเชอร์รี่อีกแต่ว่าขอสีขาวใส่เป็นครีมก่อนนะครับเหมือนกับเราแต้มครีมนะครับ เหมือนคล้ายๆอารมณ์เหมือนบีบหน้าเค้กจริงๆอ่ะ ใส่แปะสีแดงเชอร์รี่เราใช้แค่นิดเดียวอาจจะไม่ต้องใช้ทรายเยอะมากนะครับ เอาละครับก็โปะสีแดงให้เป็น ลูก เชอร์รี่กลมๆด้านบนนะครับ มีความหวานๆหน่อย ใช้เวลารอให้แห้งนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเขียนอวยพรอะไรยังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติไม่เขียนอวยพรเนี่ยรอให้มันแห้งมันก็จะเป็นภาพที่เอาไว้ใช้ตกแต่งห้องหรือว่าวางไว้บนโต๊ะอะไรไงพี่โจขออนุญาตยังไม่ยกตั้งขึ้นมามากนะเดี๋ยวมัน หยดลงไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะอันนี้ให้ดูกันแบบประมาณนี้อ่าเทคนิคการระบายสีอีกหนึ่งแบบที่เรียกว่าสามารถเพิ่มความหลากหลายในการเลือกใช้สีของเราได้นะครับแบบนี้ก็จะมี texture หรือลวดลายที่เกิดขึ้นเองเลยนะครับหลังจากที่ระบายสีเสร็จครับผม สอนศิลป์ Inbox สอนศิลป์ Inbox ครับข้อความของใครที่ส่งมาวันนี้มาดูกัน
สวัสดีครับ น้องเอื้อเฟื้อครับ น้องชอบดูรายการสอนศิลป์มากครับ ดูแล้วก็ฝึกทำตามสนุกมากเลยครับ น้องเอื้อเก็บผลงานไว้เยอะมาก วันนี้น้องเอื้อส่งภาพที่น้องเอื้อวาดมาให้พี่ๆชมด้วยครับ
ดอกทานตะวันใช่ไหม
น่าน่าจะ
ดอกทานตะวันจานกระดาษแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะเป็นระบบสุริยะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ไอ้ที่วนๆอยู่รอบๆมีโลกดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ชิ้นงานแบบนี้ถ้ายิ่งมีเยอะก็รวมรวบรวมส่งมาได้แบบรวดเดียวแบบนี้เลยก็ได้นะครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่
สุริยะ ใช่ครับผม อ่า ใช่ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับ สอนศิลป์ at thai p b s dot or dot th ครับ แล้ววันนี้รายการสอนศิลป์ก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ไว้พบกันใหม่กับพี่พลกับพี่โจในรายการสอนศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน